เสาค้ำเสาหลัก ขอให้โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะ ที่ศักดิ์สิทธิ์แฮง มื้อนี้ก็อาจจะพาย่างบ่ทั่วเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่ามีโชคมีลาภ วันที่ 1 จะกลับมาอีกครั้งเนาะค่ะ รวยรวย ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภ ขอตัวเลขแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ อยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมเขาพลอยเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะ สาธุ ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรข้างในกัน บอกปู่ว่าให้ฮ่ม เพิ่งฮ่ม ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยเหตุผลและกะเหตุหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ ที่ได้เดินทางมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เมื่อวานตั้งจิตอธิษฐานไว้เนาะค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภเนาะค่ะ ข้ามแม่น้ำโขงเมื่อวานเนาะค่ะ สามโตตรงเนาะค่ะ 910 จะมาทำบุญอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่มาเด้อพี่น้อง บ่เคยมา ครั้งแรกที่มา เปิดเห็นในโทรศัพท์เนาะค่ะพี่น้อง เปิดเบิ่งเห็นรูปปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ถ้ามีโชคมีลาภสามโตตรงจะมา ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นเรื่องบังเอิญค่ะ ด้วยบุญบารมี ด้วยบุญสัมพันธ์ที่เฮามีกับองค์ท่านปู่ แล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่นั้นๆเนาะค่ะ เฮาถึงมีโชคมีลาภ เดี๋ยวไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เห็นคลิปก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ถูกหวยรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาไหว้พระก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ไม้เขาเขียนไว้อีหยัง
อิหยังครับ
ขอสอบถามแหน่ เขาเอาไว้หยัง เพิ่งมาครั้งแรก
ไม้ตอกค้ำชีวิตค้ำดวงชะตาเฮาไหม คล้ายๆพวกตั้งเสาเอกเสาโทตั้งเสาบ้านเฮาจั่งซี้นะ เฮาก็สิไปตอกไว้ข้างล่างเด้อ
เข้าไปนี่แม่นบ่
แม่น เข้าข้างนี้ก็ได้ เข้าข้างหน้านั่นก็ได้ อันนั้นฝั่งนั้นก็จะเข้าข้างหน้า อันนี้จะข้างล่าง
อ๋อ
ประมาณนี้ ค้ำดวงชะตา ค้ำดวงชีวิตของเฮา ประมาณนี้ครับ
ก่อนที่เฮาจะขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไหว้พระทำบุญก่อนเนาะค่ะ แป๊บนึง ไหว้พระก่อน ดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้ว 87 ตัวเดียวก็ยังเข้า งวดนี้ก็ให้บ่หลายตัวดอก เจี๊ยบให้น้อยมาก น้อยแบบบ่คือเจ้าอื่นดอก ไปให้แนวทาง ให้ก็คือให้ค่ะพี่น้อง บ่ให้ก็คือบ่ให้เนาะค่ะ อย่าเพิ่งถามเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เดินทางสะสมแต้มบุญสร้างบารมีก่อนเนาะค่ะ
ไปแล้วก็เดี๋ยวไปลงมา
แตกสามโตตรงเนาะค่ะ ข้ามแม่น้ำโขง ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ผู้ใดติดตามในช่องทางเพจก็น่าจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานช่องทางออนไลน์ก็ให้วิ่งให้รูด 9 เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ข้ามแม่น้ำโขงเมื่อวาน น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง ทำบุญสร้างบารมีไว้ค่ะ สิ่งใดที่เฮาคิดอยู่มันก็จะได้ประสบผลสำเร็จรวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงถ้ำเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็ไปสำรวจมาแล้วรอบหนึ่งเนาะค่ะ ในถ้ำก่อนที่จะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ทุกอย่างบ่แม่นเรื่องบังเอิญค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าเจี๊ยบน่าจะมีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะ กับองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ปู่ศรีสัตตนาคราช อาทิตย์ที่แล้วก็เดินทางไปทำบุญเนาะค่ะ ฮอดลพบุรีเนาะค่ะพี่น้อง ที่บ่ว่างเฮ็ดการเฮ็ดงานทำงานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เห็นคลิปแล้วก็สามารถร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันได้ค่ะ คนที่จะถูกหวยแทบทุกงวดน่ะ มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอกพี่น้อง อย่างที่หมู่เจ้าเห็นนั่นล่ะ ขาดหยังขาดได้ ขาดทำบุญบ่ได้ข้อย ขาดบุญบ่ได้ข้อย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะจุดเป็นแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ ปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง บ่มื้อแลงกับมื้ออื่นเจี๊ยบก็จะเดินทางเนาะค่ะ กลับบ้านจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะพี่น้อง ไปทำบุญให้ตาเนาะค่ะ เก็บกระดูกตาเพิ่งเสียไปเดือนที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันได้เนาะค่ะ เอฟซีผู้ใดว่าง วัดภูยอดรวยเนาะค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ครั้งแรกที่มา วิ่งมักรูด ยังบ่ทันให้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ให้วิ่งบ่ให้รูดดอก งวดที่แล้วให้ 87 ตัวเดียวมันยังออก ถ้าเฮามีบุญบารมี หลับหูหลับตาซื้อมันก็ถืกพี่น้อง ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆค่ะ ฝากพี่น้องติดตามคลิปจังหวัดลพบุรีแน่เนาะค่ะ เจี๊ยบก็เพิ่งลงไปเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง วัดป่าเขาลังลพบุรีเนาะค่ะ อาทิตย์ที่แล้ว ไปลพบุรี เดินสายทำบุญสร้างบารมีค่ะพี่น้อง ไกลปานใดก็ไป มันจะมีช่วงที่ปาฏิหาริย์อยู่เนาะค่ะ คลิปวัดป่าเขาลังเนาะค่ะพี่น้อง สังเกตตัวเลขให้ดีๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงเบิ่งใต้ฐานโบสถ์เนาะค่ะ เมื่อกี้เบิ่งมาแล้วล่ะ เดี๋ยวทำบุญโลงศพเนาะค่ะ เห็นทำบุญโลงศพอยู่หั่น บ่ค่อยได้ไปจังหวัดนครนายกเนาะค่ะ ปกติแล้วจะไปทำบุญโลงศพอยู่จังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องปาฏิหาริย์มันมีกับทุกคนล่ะค่ะ ผู้ใดที่มีจิตศรัทธา ผู้ใดที่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะ คนที่เป็นลูกหลานสายญาณพญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง บ่อึดทรัพย์ดอก ถ้าเจ้าปฏิบัติดี ปฏิบัติถูก ปฏิบัติให้ได้ บุญใดที่เฮ็ดมาก็ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ กิจการใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ เขียน แต่ว่าบ่เป็นหยัง ก็อธิษฐานเอา เข้านี่ก็ได้ เพราะว่ามันจะไปทะลุฝั่งพุ้น เดี๋ยวเจี๊ยบพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงไปข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง รอแป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนเนาะค่ะ ลืมเมื่อกี้ ข้อยก็เพิ่งมาเนาะพี่น้อง มันก็สิเงอะๆ งาๆ แหน่ เดี๋ยวจั่งมาถวายสังฆทานก็ได้ เดี๋ยวลงก่อน เพิ่นถวายอยู่ เดี๋ยวไปปักนี่ก่อนก็ได้พี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวลงข้างล่างกัน เพิ่นเฮ็ดเป็นครีบประกอบเอาเนาะ ป๊าด มาหลายแท้ เดี๋ยวเฮามาอธิษฐานจิตเนาะค่ะ แล้วก็ปักหลักเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ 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 บุญกุศลมื้อนี้ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ขออนุโมทนาสาธุบุญให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านปู่พญานาคราช แม่ย่าพญานาคราช ทุกๆ ดวงจิตนาคราชที่คอยรักสมรักษาอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้จงสำเร็จแก่โตลูกหลานด้วยเถิด สาธุ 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 เบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดปู่พญานาคไว้ เพิ่นกะเข้าใจเฮ็ดเนาะ เสาค้ำเสาหลัก ขอให้โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะ ที่ศักดิ์สิทธิ์แฮง มื้อนี้ก็อาจจะพาย่างบ่ทั่วเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่ามีโชคมีลาภ วันที่ 1 จะกลับมาอีกครั้งเนาะค่ะ รวยคือกัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง ข้างบนก็จะมีถวายสังฆทานเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ย่างไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีคนถวายสังฆทานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ข้างล่างก่อนเนาะค่ะ ตามช่องตามอิหยังต่างๆ ก็จะมีรูปปั้นเนาะค่ะ ของท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ปะการังเพิ่นก็เอามาไว้ข้างล่างเนาะ สาธุ สาธุ บ่มีหยังดอกพี่น้อง นอกจากพาพี่พาน้องทำบุญเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียวเนาะค่ะ คำเว้าอิหยัง การกระทำอิหยังบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง น้อมอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง เมื่อวานได้โชคได้ลาภมาค่ะ ถูกหวยมีโชคมีลาภค่ะ พอแต่ได้ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง
ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ ขอเชิญทำบุญ
สาธุ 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 มื้อนี้บ่จุดธูปอิหยังก็ได้ มีเลขธูปอยู่ เพิ่นจุดไว้ให้ละ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยาก
อยู่ในถ้ำก็จะมีองค์ท่านปู่พญานาคราช แล้วก็นรกสวรรค์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดมา ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุบุญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านปู่พญานาคราช ปู่ศรีสัตตนาคราช ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อแห่งโชคลาภของลูก วันที่ 1 ก็ขอให้ออกเลขสี่โตที่อยู่เบื้องหน้าลูกแตก รัฐบาลไทยด้วยเถิด ขอให้แตกสามโตตรงเด้อปู่ สาธุ บ่ทันขอก็ให้ดอก คนมีบุญ มีแดนนรกนำพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นแดนนรกเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ปั้นก็เข้าใจปั้นเนาะ ข้างล่างก็เฮ็ดเป็นแดนนรก นี่ล่ะพี่น้อง กรรม ศีลข้อ 3 ผู้ใดผิดก็ปีนต้นงิ้วทะลุทะลวงเบิดละเนาะ ดีบ่มีอีกา ใส่อีกา อีกาก็มีตัวละทั้งเทิง นี่ล่ะกรรมเวรเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง ตายไปพ้อกันทุกคน อยู่ที่บุญที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้าง ผู้ใดมีบุญก็บ่ได้ลงนรก ขึ้นสวรรค์แค่นั้นล่ะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ ขอเชิญทำบุญ
ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะ มาครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองค่ะพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัย ขออโหสิกรรมเนาะค่ะ บางเทื่อกายวาจาเว้าออกไปก็บ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ